ล่านางเอ้ย อ้ายนี่ทุกข์ยากหายเงินคำแม่นบ่อัง มากกะตังบาทเบียสลึงเฟืองกะเป๋าแป้น เน่าอยู่แดนทงกวงหน้าถ้ำแม่นมุ่นพอ หากินพ่ออิ่มทองค้นหายดอกจังไส้ บ่ได้บายของซื้อ MK สิ้นตอน ไข่แต่มีเกลือก่อนห้อยเข่าแม่นบายกิน ผลาชินบ่เตืองโตเตต่อยต่ำ ย่ามได้ดีมีปนจำจกเข่าตุ้ยป่านหาลง พูดแล้วน้องลาเอ้ย
บรรยากาศตลาด ควายนะครับห้วยฝ้ายพัฒนาตระการพืชผลนะครับส่งสวยๆประมาณ โมงกว่าๆเกือบ2 โมงนะครับ เหลือเครื่องสนามอยู่เด้อนะครับ บางหันมีหน้าครับแต่ว่าเดือนนี้หน้าเบิดแล้วเด้อครับมีหน้าเบิดแล้ว1 เมษายนนะครับ กลับมาเยี่ยมยามอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวพาไปถามราคาเอาจอยแจะจักหน่อยหนึ่งนะครับ มื้อนี้เลขออกนะครับมื้อนี้เลขออกว่าให้ถือเลขสุขุสุขคนนะครับ ผมถ่ายผมจะลงได้เด้อผมบ่ตัดต่อผู้ใดแสดงความคิดเห็นหยังก็ว่ามานะครับผมจะถ่ายลงหลายคนบอกว่าผมนั่นลง ผมถ่ายแล้วนี่ผมสิลงทันทีเลยนะครับแต่ว่าผมบ่ไลฟ์สดภาพมันบ่ดี เอาจะได้เบอร์โทรกับฟังเอาอีกรอบนึงนะครับแต่ว่าผมจะถ่ายแล้วผมจะลงเลย หรือว่าพี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไรก็ชี้แนะผมมาได้เลยนะครับ หรือว่า
นี่โคมนี่
อยากสิกลับบ้านอยู่สงกรานต์บ่ทันมีเงินค่ารถครับทักมาหาผมครับผมซอยครับผมมีซอยค่ารถเด้อ ผู้ใดอยากกลับบ้านบ่ทันมีเงินค่ารถครับ หรือว่าสงกรานต์นี่นะครับ บ่ได้กลับบ้านเหงาๆหาแนวเซิงบ่ทันมีค่าเซิงทักมาหาผมครับผมสิออกให้ค่าเซิง
โอ้มาแน่นอนด้วย
ครับ
ลูกพี่เข้ามาแน่นอนเดี๋ยวว่า
เอาสวยมาแล้วครับมีไงยังน้อยครับเปิดให้แม่โคมแรกแม่ลูกลูกแม่ครับแม่เฮ็ดอาดลาด104เพิ่นละ
ลูกแม่ลูกแม่ เออ
ใส่ลูก
ดีนี่ละนี่ละลูกมั้นเออ
โอ ลูกอาดลาดคือกันสมยิงละบ่ได้
แมน แมน
ราคา
แม่ลูกลูกแม่ ฮะ
ห้องมา
เปิดไว้73
73นะครับลูกแม่สูง120กว่าแม่น่าจะสมแล้วล่ะเบิ่ง
เออ แม่นยังบ่ได้ครับ
ยังบ่ 104มีเนาะ
ยัง 138 37 38บวก
เอานี่รับประกัน37 38นะครับสูง
เออ
ส่งดี มักบ่แม่ลูกลูกแม่นี่
แมนแมนลูกแม่ควายลูกสาม ลูกตัวที่สาม
บ้านไหนล่ะครับพ่อนะ
อยู่นี่ลาโคกเจ๊ก
โคกเจ๊กนี่ครับตะการบ้านเฮานี่ส่งจักโลครับ
เออ ส่ง100 โล
ติดเบอร์มานำครับพ่อ
088 472 8268
โทรหาเด้อครับส่งดีส่งงาม
แมนแมนแมน
บริการส่ง100 โลครับ
เออ
เบื้องหน้ามันอีกนิดนึงเอา มักโทรเลยเด้อครับนี่ต่อได้ลดได้
แมนแมน
เปล่าดีส่งเขาดี
เออ
อ้าวสัน
จักบาท
แม่ลูกสุดสามนี่ครับ เปิดไว้30,000โอ้67,000
สองตัว67,000
3 3 3
ฮะ
3ผุดสุดสามนี่
โอ้สามตัวนะครับ
ถือว่าแม่น้ำ
โอ้สามตัวเลย ผูจักตัว
ผู้ตัวหนึ่งแม่สอง มันเป็นชุดแม่ลูก
แม่ ใหญ่กับเอื้อย บักน้อยๆนี่ผูสามตัวไปเลยเบิดซุ่มเบิดขะแยง ราคาตามว่านั่นละ
แม่ 137 38พุ่นนี่
นี่ครับ น้อยๆสูงประมาณเมตรเอื้อย120แม่37 38ความสูง
แม่น เพิ่งเอา
มักบ่ซื้อเท่าเดียวซื้อเบิดซุ่ม
ซื้อที่เดียวเลย3ตัว
ส่งจากรถหรอโลละครับคุณนะ
ฮะ
มีว่ารถส่ง
รถส่งก็มีครับคนราคาถือกัน
เบอร์มาครับคุณนะ
ฮะ
เบอร์โทร
085
085
4987
4987
305
305นะครับโทรหาอ้ายเล่านะครับราคาส่งค่ายังคุยเอาไปสามตัวเลย
67,000
เอา ราคาตามว่า
ครับ แม่ควายได้2ลูก
นี่แหละสองลูกกับลูกมันทั้งเบิดนี่
แมน
ยังบ่ทันได้แยกได้หยัง บ้านไหนล่ะครับ
นี่แหละครับบ้านร่องน้ำคุณนี่
ล่องน้ำคุณตะการเท่านี้ครับใกล้ๆห้วยฝ่ายขอบคุณครับอ้ายครับ
แมน
ครับ
สามไร่ครับผู้บ่าวรูปรอๆแม่ลูกบ่
แม่ลูกครับ
เท่าไรดี
45,000
สมอีกแล้วบ่แม่
แม่สมแล้ว
กันแล้วบ่
ยั่งครับ
ลูกผู้เด้อครับสูงประมาณ120แม่ประมาณ135นี่ละ ได้ไร แม่ลูกลูกผู้ครับ
ลูกแรก
สมแล้วยังบ่ประกันทอง ราคาตามว่า มักบ่ลูกหนางามดีอยู่ครับ นี่ได้บาทนี่
ตัวนี้35ครับ
สมแล้วบ่ครับ
สมไว้เบิดแล้วครับ
สมเรียบร้อยด้วยกันเด้อครับแม่นี่35สูงประมาณ130บวก ดากไฟลวกน้อยหนึ่งครับ
พารถพารถ
แข้งขาดาก ท้าย โค้ง บ้านได้ละคุณนะ
น้องน้ำคุณครับ
ใกล้ๆห้วยฝ้ายครับบ้านน้องน้ำคุณ ซาใจก็จะขายอยู่กับบ้านหมดละมีแต่บ้านน้องน้ำคุณทั้งเบิดเลยอยู่นี่ ส่งอยู่บ่คุณนะ
ครับ
ส่งจังโล
คุยกันครับคุยกัน
คุยกันขอเบอร์นำครับ
061
061
157
157
2706
2706นะครับโทรหาผู้บ่าวขาวๆหลบรอๆนาติดจีนนี่ครับนี่ ซื้อแม่นซื้อแม่นเด้อ อยากส่งอย่างงั้นคุยเอานะครับ พร้อมสมมาแล้วเด้อครับทั้งครูสมมาแล้ว
แม่นครับ
นั่งแต่เจ้าของเพิ่นหัวสมแม่งคุยเอา แม่นบ่นะวันนี้สม เปิดมาพออันเติมกันนี่เบอร์โทรมานำ
เดี๋ยวจะจัดให้เราเบอร์โทร
นี่ เออมาสั่น สองตัวครับสองตัว ราคาเขานะ
ตัวนี้23ครับ
ตัวนั้น
ตัวนั้น27ครับ
ผู้เบิด
ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง
23ผู้ครับ 27แม่ครับเอาเบิงสูงประมาณ122
ครับ
23นี่ละ ผูครับใหญ่กว่าหนากว่า แม่ครับ หน่อยกว่านิดนึงแต่ราคาสูงกว่าเอ้า งง งงอีหยังเดเบิ้งเนี่ยเบิ้งโตครับ เบิ้งหน้าตาคนจูง ยิ้มนะจักหน่อยได้คนจูงแต่ว่าเราบ่มีปัญหาหยังดอกเรายิ้มบ่ได้เมาซ่าเมาหยังดอก คนอารมณ์ดี ลูกงามอยู่เด้อครับตัวนี้ผู้น้อยนี่ แม่ก็หน้าตะเปาะอยู่เอ้าเลือกเอา กระดิกหูเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ส่งอยู่บ่หัวหน้า
ส่งครับส่ง
เบอร์มานำนะเด้อ
085ครับ495 1369ครับ
ไปยักโลล่ะส่ง
80ครับ
80 โลครับเหลือเศร้ากับหอดร้อย
ครับผม
ขอบคุณครับผม
พูนเวียนมาแต่เสือแดงๆไล่ละ30,000
ก่อนราคามาให้ แม่เบิด ตัวได้สมแล้ว
ผู้เบิดม่านพร้อม ตัวนี้3 เดือน
ไล่ละ30,000เด้อนะครับผู้เบิดแล้วแต่แม่ผสมทั้งคู่
ตัวนี้เดือนกว่าประกันในสุดโตโลด
เนี่ยเดือนกว่ากับ3 เดือนตัวนี้เดือนหนึ่งเด้อนะครับหางใหญ่ๆยาวๆนี่ สูง130แม่สาวเนาะ
แม่นแม่สาวแขวว่าท่านเพียงดีดอก
อีกตัวหนึ่งครับประกันท้องเลยตัวนี้
ตัวนี้3 เดือนครับ ประกันเลย
สูง130คือกัน บ่ขาดดอก
แม่น
หนาครับหนา ราคาซ้ำกันเลือกเอา เราอยู่พุ่นละ
เมืองอุบล
เมืองอุบลพุ่นมาไกลยักหน่อย
ไกลๆผู้ไทยนี่ละ
เบอร์มานำได้เด้อ
064
064
767
767
4471
4471นะครับโทรหาอ้ายเรานะครับ รถส่งรถหยังเราก็มีอยู่ดอก
แม่น ราคาบ่ส่งราคานี่
ครับ ควายอันสมมาทั้งคู่ประกันทั้งคู่นะครับแต่เจ้าของคนยังบ่ได้สมอยู่
บักลิมมูนบักลิมมูนเขาสมมาทั้งสองตัวบักลิมมูน
เพราะน่ะสมน้ำดีพร้อมนะครับ บ่ได้เป็นควายขาดผสมนะครับ เอาแม่ลูกเด้อนะครับแม่ลูก
แม่สาวด้วยค่ะตัวนี้
ลูกสอง คนจูง ลูกสองยังคือสิงามแท้ลูกสองอยู่อ่ะ
แม่นจ้ะ
ว้าดลูกสองยังงามอยู่เลย ควายเราบักใหญ่หนึ่งครับเท่าใดดี
เท่าไหร่ก็คือ150,000ฮะ เอียง16เท่าไหร่16 160,000ยับออกมาลูกยับออกมา
160,000นะครับนี่ ควายงามเด้อเดี๋ยวให้มันยืนขึ้นเบื้องนี่ เอกสารยังหูนะ เหลือ ไปเหลือ ลูกสร้างอุดรเด้อครับ ใบเพิ่นบ่มีนะครับเพิ่นเสียแล้วเบิ่งสวดส่งเด้อครับ2
เสียง
ปีเต็มค่อยแม่ ขาใหญ่ เงียมใหญ่หางงาม แข้งขาดีเนี่ยตัวดีครับเปิด160,000เด้อผู้ใดมัก สายงาม โอ้โทษอ้าย
ลบรถเด้อลูกลบรถ
จ้าหมัน
เอาตัวนั้นขึ้น
นอนเมื่อ สูงอะไรก็
35ค่ะ
ประมาณ 135 ควาย 2 ปีเด้อครับ
135 35 บวก
มักบ่ งาม จะไปมักเจ้าของคนจูงเด้อเพิ่นมีเจ้าของอยู่มักก็มักควายนี่ ตัวนั้นเด้ครับเนี่ย หลายไปไหน บอกแต่ราคาก็ได้
แม่ลูกไรปานใด
แม่ลูก120,000ครับ
ทั้งคุณ120,000เด้อครับแม่ลูกเอา ลูกอีหยังวะนะ
แม่ต้องเอาอันนี้ใส่เสียบไว้ก่อน
บ่ใส่
ลูกไว้ยัง
เขาเจ้าก็บ่ได้ยินเสียงแม่ตัว
พ่อบ้านนี่ครับ
พ่อมันบ้านแม่ประกันท้องนะครับ
แม่ลูก
แม่ใหญ่เด้อครับลอยประมาณ135
ก็เอา
ท้องแก่ ใบยังเกาะลูกมัน
ลูกมันพ่อบ้านครับแต่ว่าในท้องนี่มันสมบักล้าน900,000ของคุณสกรนี่นะครับ
โอ้สมโต ครับผมเพิ่นมาขายนี่เด้อครับนี่ เพิ่นมากัน4 คนนี่มาเบิดครอบครัว ควายก็มาเบิดคอก คุยเอาต่อเอานะครับเพิ่นเล่นควายงามจักหน่อย เบอร์ในหัวหน้า061
8
798
6743จ้ะ
6743นะครับ จะได้ควายงามก็คุยเอานะครับ งามอยู่แล้วลูกมัน หน้าผากอ่อง จับบายได้ มันก็ขี่ดูแท้
แพ้
ของแท้เราเจ้าของสูงพอโล
แม่นครับ
แบ่งคนไทยนะจะเคือง เท่าไหร่ดี
32,000
จักตัว
สองตัว
หน้าตานั่นนี่เด้อครับ
แม่ม่านอีกประกันม่านอีกแม่มัน
แม่ประกันม่าน
เออ
ลูกแม่
ลูกแม่ครับ
ฮู้มีแต่แนวดีๆ เบิ่งครับบ่ได้หาควายเลี้ยง แม่ประกันม่านลูกแม่เด้อครับแม่ลูกราคากับเกษตรกร
32,000เนาะราคา
บ่ได้ขี้หลายเด้อครับไปหาควายกับเปาะหน่อย พอเลี้ยงพอต่อราคาอยู่32,000เลี้ยงไปหอดเกี่ยวเขาลูกมันใหญ่ขึ้นมา
แม่น
30,000แม่30,000ห่วยกับไรกับเครื่องเลย
เครื่องตัวเครื่องเอาเลยแม่นครับ
ในท้องอีกเนาะ เอาซื้อแบบนี้เด้อเห็นกำไรอยู่ไล่ให้เบิ่งซื้อ ซื้อบ่ซื้อแล้วแต่เจ้าใส่เบอร์มา
098
098
658
658
0685
0685ครับ บ่งามก็จริงครับแต่มันมีอนาคต
โอเค
บ่ได้ขายยักเทื่อว่าซั่น
โอ้ย ขายถือรูปบางไง
ลูกผู้ สมแล้วว่า
สมละ
ราคา
43
แม่สมให้แล้วเด้อครับเปิด43แม่130ลูก120
เออ
เอาก็เอาเว้าแล้วก็แล้ว43บ้านได้พ่อ
หกเจ๊กนี่ละ
โคกเจ็กเบอร์มานำพ่อ
ฮะ เบอร์เดียวกันแหละครับมึง
โทรหาอันหัวสูงๆก็ได้ครับ
มาเอาเลย จวดเลย
มีสองโคมของเรา
พระวิทย์มือแรงบ่เห็น ตกไก่
คนหลายอย่างหน่อยเด้อครับนี่
ควายบ่นอนน้ำ
ยังอยู่ครับยังอยู่โตตึงตะการโตตึงวลินครับตึงเสือก
ยังอยู่
พ่อเฮาไล่ราคาพ่อ
ตัวนี้26,000นะ
ปาดขาใหญ่ๆครับ
26,000
26ผู้
ตัวนี้30,500
30,500ตัวเมีย
ตัวนี้ก็30,500กัน
30,500งามๆเมีย
ตัวนี้ 17,000 17,000 17,000
ไต่27ครับผู้
17,000ตัวนี้14,500
14,500ผู้ไล่ๆครับ
ครับขอแถวครับแถว
นี่ละ มักบ่
เจ้าเก่าเจ้าเก่า
เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับตัวตึง
30,500
ตัวงามอยู่ครับ
ต่อเลยครับตัวนี้ก็30,500กันห้อง ตัวนี้26,000
เบอร์มานะพ่อเบอร์
เบอร์ก็096
096
830
830
3422
3422นะครับตัวหาพ่อใหญ่ตัวตึงนี่ครับ
เจ๊กเจริญ
ไม่เจริญ
ครับ
งามทุกตัว
ทุกตัวครับ
หรือกินหอดควายรุ่นๆประมาณนี้โทรหาละโหลดครับ
ครับไล่
เราตึงตลอด
ตึงตลอด
ค่อยแม่งามๆด้วยครับสูงประมาณเกือบ130นี่แหละแต่ว่าสูงแห้งครับตอนนี้มันอยู่ทั้งพูน กำลังสิเมื่อแล้วครับ อ้ายแล้วว่าบ่ได้ขายเสียเมื่อแล้วเท่าใดก็อยากได้
33ครับ
33ครับเบิ่งหน้าตาครับ หน้าตาอ่องข้อสวดส่ง ม้อยหน่อยกำลังเสียวขึ้นรถเอาขึ้นเลย ขึ้นรถเลย
ดึงไปดึงไป
ที่บ้านได้แล้วคุณนะ
อยู่กระเดียนครับ อำเภอตะการ
กระเดียนตะการนะครับ ส่งอยู่บ่
ส่งครับส่ง
เหมือนจะถ่องนะครับซื้อมาเราก็บ่ฮู้ว่าถ่องบ่ถ่อง งามอยู่เด้อครับ ขอเบอร์น้ำได้เด้อ
062
เบาเลย
062 932
062 932
0953ครับ
0953นี่เด้อครับ ขึ้นรถก็ขี่รถคำคูณเอามาใส่พริกอยู่เฮือน ตัวไหนดีพ่อตัวนี้
ผมหลักมาเลยใหม่ๆมาถึก
เท่าไหร่ล่ะ
28,000
จักตัว
แม่ลูกสองตัวเนี่ย28,000
เอาผมบอกหลายอย่าห่างแล้วค่ะมันถือครับแม่สูงประมาณเกือบ130ครับลูกผู้
ถึก ลูกผู้
28เท่านั้นครับ
28พร้อมส่ง
บ่ถึงหอดหาครับ28ซื่อๆบ่มีหา
พร้อมส่ง
พร้อมส่งครับใหญ่แห้งเด้อว่าเรื่องเงียบนี่
<laughs> พร้อมส่ง
โทรหาตามเบอร์ล่ะครับพร้อมส่งพร้อมส่ง
พร้อมส่งเลย
งามอยู่ครับพอเลี้ยงอยู่ราคากับพอได้
โอ้ยควายคู่มือนี่ถือแข้งเลยครับเนี่ย
18,000ครับพร้อมส่ง
พร้อมส่งตัวนี้ 28,000พร้อมส่ง
ต้นแดงๆนี่ แม่บ่
แม่
18,000ได้ครับตัวนี้สูงประมาณ120 28ครับตัวนี้แม่คือกัน 130พร้อมส่งครับพร้อมส่งทุกตัวสีเมืองใหม่
ไปลอง บานอยู่บ่ บานอยู่บ่ ไอ้ขวัญบานอยู่บ่
พญายควายขี่ย่าง ใส่เอกกันแล้ววะ
บานอยู่บ่ นี่ม่วน ครับครับเดี๋ยวจะซื้อ ไม่ลองจุงมาเอาของแปลกๆของงามๆควายผมงามเลยมือนี่มือมันควายกี่ย่างนะมือนี่
สี่ไป ซื้อมาครับมื้อนี้บ่ได้ห่างได้มาราคา
งามงาม ผมเปิดไป60,000ตัวนี้แม่หน่อย
แม่ลูก
แม่หน่อยแม่หน่อยแม่สาวแม่งาม
แม่เดียวบ่60,000
ครับลูกเบิ่ม
เบอร์เหลือว่าเอกสาร
มีใบพร้อม
มีใบพร้อมได้จักเดือนพ่อ
ปีหนึ่งพอดีครับ ลูกเบิ่ม
127 28ครับลูกเบิ่มเอกสารเหลือ
มีเอกสารพร้อมลูกเบิ่ม
แม่นั่นเด็กจักบาท
แม่นี่ท้องครับ สูง 130ครับแมน
ลูกมันบ่นี่ ลูกมันได้อครับเขาไปออกส่งแม่งามๆ แต่ว่าโตนออกส่งพอมันอยู่ครับ
ผมเปิดไป40,000ครับ
แม่มันสมแล้วบ่
สมนะครับท้องรับประกัน
ประกันท้องครับ เจ้าลูกเลือกแม่คุยเอา ต้นนั้นเดียวนี้
แม่ลูกเถิก
ครับ
สูง130ขึ้นครับ
ราคา
ราคาเปิดไป35,000แม่ลูก
นี่นะครับ
นี่ของถือครับโค้งดีลูกแดกแม่นม
เปิดถืออยู่ครับ โทรหาบ่ใหญ่เด้อ
โทรหา
เรื่องพี่น้องจะไปรับควายอยู่ ตลาดวลินก็ได้ครับ
35,000คุยกันได้ครับ
ได้มันส่งใส่ก็คุยเอาครับนี่ละควายเราเมียตัวงามมื้อนี้
แม่ลูก
ซื้อมาครับพวกนี้บ่ได้ไปดักไปห่าง
<laughs>
เบอร์มานำพ่อเบอร์
ฮะ
โทรนำครับ
เบอร์โทร 0944 398 220 398 220
0944 398 398220นะครับโทรหาพ่อใหญ่เด้อสีเมืองใหม่ รถส่งเรามีครับ บ่ไกลซ้ำไกลบินหอดส่งฟรี
เมื่อนั้นเบิ่นมาให้ไปส่งสระบุรี
ไป
ผมบ่ไปผมขายโตสูง138เกือบถึง
สระบุรี
แม่น
พ่อคือว่าเอามัดใส่รถไฟไปลัด
<laughs> มันไกลหลายเว้ยสระบุรี
แล้วเราไปลัดเอา
มันไกลเดือดโคมนี่
ครับ
133นี่หรอก
เอาขอบคุณครับพ่อ
ครับครับ
นี่แหละครับบรรยากาศตลาดห้วยฝ้ายพัฒนานะครับอยากได้ควายตัวใดโทรหาเจ้าของควายเด้อนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้เลยครับผมบ่ได้ตัดเด้อมื้อนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชม
เจ้ามื้อนี้เจ้าจกแล้ววะฮะ
ร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งครับถ้ามาค่าขึ้น
เนี่ย ไอ้งัวแดง
ครับ
จกเขาจกลอตเตอรี่แล้วบ่คน
ผมจกแล้วครับ นั่งตาแนวอื่นมันได้จก โอ้ยหมดกับก่อยพอหมดไปแล้วครับสวัสดีครับผม